10 อันดับตำบลที่มีแรงงานไทยเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมากที่สุด จะมีตำบลไหนบ้าง ตำบลนั้นจะมีตำบลที่เราอยู่อาศัยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ผมเคยทำคลิป 10 อันดับจังหวัด 10 อันดับอำเภอ ที่มีแรงงานไทยเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมากที่สุดมาแล้ว วันนี้ผมเจาะในพื้นที่ที่แคบลงกว่านั้น ก็คือในระดับตำบลครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าข้อมูลนี้ผมอ้างอิงมาจากแดชบอร์ดประมาณการแรงงานไทยที่ยังทำงานอยู่ในต่างประเทศของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ โอเค เมื่อเรารู้แหล่งที่มาด้วยกันแล้วเราไปลุ้น 10 อันดับด้วยกันนะครับ ว่าจะมีตำบลที่เราอาศัยอยู่ติดอยู่1ใน 10 หรือเปล่า อันดับ 10 ได้แก่ตำบลท่าก๊ออำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ตำบลท่าก๊อมีจำนวนแรงงานที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศทั้งหมด 335 คน แบ่งเป็นเพศชาย 260 คน แบ่งเป็นเพศหญิง 75 คน เดินทางไปทำงานในประเทศหรือเขตพื้นที่ทั้งหมด 12 ประเทศ ได้แก่ไต้หวัน สาธารณรัฐเกาหลี ญี่ปุ่น รัฐอิสราเอล ไอร์แลนด์ สหรัฐสิงคโปร์ สหรัฐโปแลนด์ สหรัฐอเมริกา มาเลเซีย แล้วก็ราชอาณาจักรบาห์เรน ตำแหน่งสำคัญที่เดินทางไปทำงานได้แก่ตำแหน่งคนงานอุตสาหกรรมทั่วไป คนงานเกษตร และคนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ แรงงานที่เดินทางไปส่วนมากเดินทางไปกับบริษัทจัดหางานจัดส่ง รองลงมาได้แก่กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง นี่คือตำบลท่าก๊ออำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย อันดับที่ 9 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่นะครับ อันดับที่ 9 นี้เป็นตำบลเทิดไทย มีแรงงานที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ 343 คน แบ่งเป็นเพศชาย 264 คน แบ่งเป็นเพศหญิง 79 คน ทั้งหมดเดินทางไป 9 ประเทศหรือเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้ 1. ไต้หวัน 2. สาธารณรัฐเกาหลี 3. อิสราเอล 4. ญี่ปุ่น 5. สาธารณรัฐสิงคโปร์ 6. ไอร์แลนด์ 7. ฮังการี 8. สาธารณรัฐโปรตุเกส และก็ 9 มาเลเซีย ตำแหน่งงานสำคัญที่เดินทางไปทำงานได้แก่คนงานเกษตร คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป และก็คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ เดินทางไปทำงานโดยวิธีบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง รองลงมาก็คือเดินทางไปกับกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง นี่คืออันดับ 9 นะครับ ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย อันดับ 8 ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ตำบลหนองเม็กมีแรงงานเดินทางไปทำงานในต่างประเทศทั้งหมด 348 คน แบ่งเป็นเพศชาย 236 คน แบ่งเป็นเพศหญิง 112 คน มีจำนวนแรงงานเดินทางไปทั้งหมด 16 ประเทศหรือเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวขอคัดมาแค่ 10 อันดับนะครับ 1. ไต้หวัน 2. ญี่ปุ่น 3. สาธารณรัฐเกาหลี 4. รัฐอิสราเอล 5. สาธารณรัฐโปรตุเกส 6. ฮ่องกง 7. มาเลเซีย 8. สาธารณรัฐสิงคโปร์ 9. แคนาดา 10. สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ตำแหน่งสำคัญที่เดินทางไปทำงานได้แก่ตำแหน่งคนงานทั่วไป คนงานเกษตร และก็คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ ประเภทจัดส่งที่เดินทางไปทำงานมากที่สุดนะครับ ได้แก่ประเภทบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง รองลงมาก็คือการเดินทางด้วยวีซ่ารีเอนทรีนะครับ แล้วก็อันดับ 3 ก็ได้แก่เดินทางโดยวิธีกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง นี่คือตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อันดับ 7 ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ตำบลทุ่งฝนมีแรงงานเดินทางไปทำงานในต่างประเทศทั้งหมด 362 คน แบ่งเป็นเพศชาย 291 คน และเป็นเพศหญิง 71 คน เดินทางไปทำงานไปทั้งหมด 14 ประเทศ และเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้ 1. ไต้หวัน 2. ญี่ปุ่น 3. สาธารณรัฐเกาหลี 4. รัฐอิสราเอล 5. สาธารณรัฐสิงคโปร์ 6. สาธารณรัฐโปรตุเกส 7. ฮ่องกง 8. แคนาดา 9. สาธารณรัฐฟินแลนด์ 10. สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน อันนี้เป็น 10 อันดับประเทศที่สูงสุดนะ แต่ไปทั้งหมด 14 ประเทศนะครับ ตำแหน่งงานที่สำคัญได้แก่คนงานทั่วไป คนงานเกษตร คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป และก็คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะนั้น วิธีการเดินทางไปทำงานมากที่สุดได้แก่บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง 2. วิธีเรียนที่ 3 วิธีกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง อันนี้คืออันดับ 7 เนาะตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวเราไปดูอันดับ 6 ด้วยกันนะครับ อันดับ 6 ได้แก่ตำบลจอมศรีอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ไม่ไปไหน ตำบลจอมศรีมีแรงงานเดินทางไปทำงานต่างประเทศ 367 คน แบ่งเป็นเพศชาย 298 คน และก็เป็นเพศหญิง 69 คน เดินทางไปทำงานใน 9 ประเทศและเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1 ไต้หวัน 2 รัฐอิสราเอล 3 สาธารณรัฐเกาหลี 4 สาธารณรัฐสิงคโปร์ 5 ญี่ปุ่น 6 สาธารณรัฐโปรตุเกส 7 ฮ่องกง 8 ราชอาณาจักรฮัสไมต์จอร์แดน 9 แคนาดาตำแหน่งที่นิยมเดินทางไปทำงานมากที่สุดนะครับ ก็จะมีตำแหน่งคนงานเกษตร คนงานผลิตภัณฑ์โลหะ คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป คนงานทั่วไปกรรมกรนะครับ อันนี้ก็จะมีตำแหน่งหลากหลายหน่อยนะครับ ประเภทจัดส่งหรือวิธีการเดินทางไปทำงานนะครับ ถ้ามากที่สุดก็จะเป็นบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง รองลงมาก็เป็นรีเอนที่ แล้วก็กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับ อันดับต่อมาอันดับ 5 นะครับ มาครึ่งทางแล้วนะ อันดับ 5 ได้แก่ตำบลหนองหลักอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ยังเป็นจังหวัดอุดรอยู่ ตำบลหนองหลักมีแรงงานเดินทางไปทำงานในต่างประเทศทั้งหมด 371 คน แบ่งเป็นเพศชาย 292 คน เพศหญิง 79 คน เดินทางไปทำงานทั้งหมด 14 ประเทศหรือเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1. ไต้หวัน 2. ญี่ปุ่น 3. สาธารณรัฐเกาหลี 4. สาธารณรัฐโปรตุเกส 5. รัฐอิสราเอล 6. สาธารณรัฐสิงคโปร์ 7. ราชอาณาจักรฮัสมันจอร์แดน 8. ฮ่องกง 9. สาธารณรัฐเช็ก แล้วก็ 10 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ 10 อันดับนะครับ ตำแหน่งสำคัญที่เดินทางไปทำงานได้แก่คนงานเกษตร คนงานทั่วไป คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป ประเภทการจัดส่งหรือวิธีการเดินทางไปทำงานมากที่สุดได้แก่บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง รองลงมาก็เป็นเรียนที่กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง แล้วก็เดินทางด้วยตัวเองนะ อันนี้เป็นอันดับ 5 นะครับ ก็เป็นตำบลหนองหลักอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ก็เหลือเพียงแค่ 4 อันดับแล้วนะ คิดว่าน่าจะเป็นของจังหวัดไหนเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับ มาถึงอันดับ 4 นะครับ อันดับ 4 ได้แก่ตำบลพังงูอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ยังอยู่ที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับ ยังอยู่อำเภอเดียวกับอันดับ 5 นะครับ ตำบลพังงูมีแรงงานเดินทางไปทำงานในต่างประเทศทั้งหมด 409 คนนะครับ ก็ขึ้นหลัก 400 แล้วนะ แบ่งเป็นเพศชาย 286 คน เพศหญิง 123 คน แรงงานทั้งหมดเดินทางไปทำงาน 13 ประเทศหรือเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1. ไต้หวัน 2. สาธารณรัฐเกาหลี 3. ญี่ปุ่น 4. สาธารณรัฐโปรตุเกส 5. รัฐอิสราเอล 6. ฮังการี 7. สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 8. สาธารณรัฐสิงคโปร์ 9. ราชอาณาจักรสเปน 10. รัฐคูเวตนะครับ ตำแหน่งสำคัญที่เดินทางไปทำงานได้แก่คนงานทั่วไป คนงานเกษตร คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะนะ ประเภทการจัดส่งหรือวิธีการเดินทางไปทำงานมากที่สุดเป็นบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง รองลงมาเป็นเรียนที่กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง แล้วก็เดินทางด้วยตัวเองนะครับ อันนี้คืออันดับ 4 นะครับตำบลพังงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี เข้าสู่อันดับ 3 นะครับ อันดับ 3 ได้แก่ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ ยังอยู่จังหวัดอุดรธานีเหมือนเดิมนะครับ ตำบลเชียงหวางเดินทางไปทำงานในต่างประเทศจำนวนทั้งหมด 464 คน แบ่งเป็นเพศชาย 369 คน แล้วก็เพศหญิง 95 คน เดินทางไปทำงานมากถึง 20 ประเทศหรือเขตพื้นที่นะ เมื่อกี้ผมบอกตำบลหนองเม็กนะครับ อันนั้นมีทั้งหมด 16 ประเทศ อันนี้มากกว่าอีกนะครับ เพราะว่าไปถึง 20 ประเทศหรือเขตพื้นที่นะครับ คิดว่าเป็นตำบลที่มากที่สุดแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีตำบลอะไรที่เดินทางไปหลากหลาย มากประเทศได้เท่ากับตำบลเชียงหวางนะครับ ได้แก่ประเทศหรือเขตพื้นที่ 1 ไต้หวัน 2 สาธารณรัฐเกาหลี 3 ญี่ปุ่น 4 รัฐอิสราเอล 5 สาธารณรัฐสิงคโปร์ 6 บรูไน 7 ฮังการี 8 สาธารณรัฐโปรตุเกส 9 รัฐคูเวต แล้วก็ 10 ราชอาณาจักรฮัสมันจอร์แดนนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่าง 10 ประเทศนะครับ แต่จริงๆมีมากถึง 20 ประเทศ ตำแหน่งที่สำคัญได้แก่คนงานเกษตร คนงานทั่วไป คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ ประเภทการจัดส่งหรือวิธีการเดินทางไปทำงาน มากที่สุดได้แก่บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง รองลงมาเป็นเรียนที่กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง แล้วก็เดินทางด้วยตัวเองนะครับ ลดหลั่นกันลงมา อันนี้เป็นอันดับ 3 นะครับ ได้แก่ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เหลือแค่ 2 อันดับสุดท้ายแล้วนะ เรามาดูว่าอันดับ 2 และอันดับ 1 จะเป็นจังหวัดอะไร เท่าที่เราดูมานะครับ มาแล้ว 8 อันดับด้วยกันเนี่ย ประกอบไปด้วยแค่ 2 จังหวัดเท่านั้น ก็คือจังหวัดเชียงรายกับจังหวัดอุดรธานี เรามาดูว่าอันดับ 2 จะเป็นตำบลอะไรและก็เป็นจังหวัดอะไรนะครับ อันดับ 2 ได้แก่ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายครับ อันดับ 2 เป็นของเชียงรายนะครับ ตำบลแม่สลองในมีแรงงานเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมากถึง 531 คนนะครับ ขึ้นหลัก 500 แล้วนะ แบ่งเป็นเพศชาย 421 คน แล้วก็เพศหญิง 110 คน เดินทางไปทำงาน ทั้งหมด 12 ประเทศหรือเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1 ไต้หวัน 2 สาธารณรัฐเกาหลี 3 ญี่ปุ่น 4 รัฐอิสราเอล 5 แคนาดา 6 มาเลเซีย 7 สาธารณรัฐสิงคโปร์ 8 มาเก๊า 9 ไอร์แลนด์ แล้วก็ 10 ราชอาณาจักรฮัสไมต์จอร์แดนนะครับ ตำแหน่งที่สำคัญได้แก่คนงานอุตสาหกรรมทั่วไป คนงานเกษตร คนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ คนงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ประเภทการจัดส่งหรือวิธีการเดินทางไปทำงานมากที่สุดได้แก่บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งรองลงมาเป็นกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งรองลงมาก็เป็นเรียนที่นะครับแล้วก็เดินทางด้วยตัวเองนี่คืออันดับ2นะครับตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับก็ผ่านไปแล้ว9อันดับด้วยกันนะครับก็มีทั้งตำบลของในจังหวัดอุดรตำบลของจังหวัดเชียงรายนะครับในอันดับหนึ่งนี้จะเป็นของจังหวัดไหนก็คงไม่พ้น2จังหวัดนี้นะครับเพราะว่าจังหวัดอื่นก็ไม่น่าจะมีตำบลที่จะมาแซงขึ้นอันดับหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมทบทวนก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูอันดับหนึ่งกันจังหวัดที่มีผู้เดินทางไปทำงานต่างประเทศมากที่สุดได้แก่จังหวัดอุดรธานี อำเภอที่มีแรงงานเดินทางไปทำงานต่างประเทศมากที่สุดก็คืออำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเหมือนกันทีนี้ในระดับตำบลจังหวัดอุดรจะยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ไหมเดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะอันดับหนึ่งได้แก่ตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับจังหวัดเชียงรายนะครับที่แซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับได้ทั้งอันดับหนึ่งอันดับสองเลยก็ถือว่างานนี้จังหวัดอุดรเสียแชมป์ให้กับทางจังหวัดเชียงรายไปนะครับ ตำบลวาวีมีแรงงานเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมากที่สุดถึง547คนแบ่งเป็นเพศชาย417คนเพศหญิง130คน แรงงานทั้งหมดเดินทางไปทำงานใน11ประเทศหรือเขตพื้นที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1. ไต้หวัน 2. สาธารณรัฐเกาหลี 3. ญี่ปุ่น 4. รัฐอิสราเอล 5. ไอร์แลนด์ 6. มาเลเซีย 7. ฮ่องกง 8. สาธารณรัฐอินโดนีเซีย 9. สาธารณรัฐมอลตา 10. ราชอาณาจักรฮัสไมต์จอร์แดนนะครับตำแหน่งสำคัญที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศมากที่สุดได้แก่ตำแหน่งคนงานอุตสาหกรรมทั่วไปคนงานเกษตรคนงานก่อสร้างคนงานผลิตผลิตภัณฑ์โลหะ คนงานกรรมกรนะครับ ประเภทการจัดส่งหรือว่าวิธีการเดินทางไปทำงานในต่างประเทศมากที่สุดได้แก่วิธีบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งรองลงมาเป็นกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งรองลงมาก็เป็นเรียนที่แล้วก็เดินทางด้วยตัวเองนะครับอันนี้คืออันดับหนึ่งตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับก็ถือว่าล้มแชมป์นะครับที่อุดรครองทั้งตัวจังหวัดแล้วก็ตัวอำเภอนะครับพอมาในเขตพื้นที่ในระดับตำบลจังหวัดเชียงรายได้ไปครองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลนี้เอามาจากแดชบอร์ดประมาณการแรงงานไทยที่ยังทำงานอยู่ต่างประเทศของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับอัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 26 เดือนมีนาคม 2567 โอเคผมทำครบแล้วนะที่จัดอันดับทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอแล้วก็ระดับตำบลนะครับ คงไม่ไปถึงระดับหมู่บ้านแล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศเขาไม่มีระดับหมู่บ้านนะครับระดับตำบลผมว่าก็มองเห็นพื้นที่ที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดแล้วนะครับถ้าติด1ใน10ก็ถือว่าเป็นตำบลที่ มีเงินนะครับไหลเข้ามาจากต่างประเทศจำนวนมากเลยนะก็น่าจะมีเศรษฐกิจที่ดี ใครสนใจคลิปแนวนี้อีกก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Lungnoi ให้เยอะๆนะครับจะได้มีแรงในการทำคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกคนต่อไปก่อนจบคลิปรบกวนกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ